รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครเรื่องนี้ถูกสร้างจากเรื่องจริง เรื่องราวที่นำเสนอในละครอาจถูกแต่งเติมและเป็นสถานการณ์เฉพาะบุคคลเพื่ออรรถรสของละครโดยมิได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆและมิได้มีเจตนาชี้นำชักจูงให้เกิดค่านิยมทางเพศแบบผิดศีลธรรมอันดีของสังคมและเกิดทัศนคติในทางลบต่อเพศใดเพศหนึ่งหรือกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งหากมีความผิดพลาดประการใดทางคณะผู้จัดละครต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้
ชื่อเจ เจวรี ประเสริฐวัฒกุล
งั้นคุณเจช่วยบอกสเปคคร่าวๆถึงคู่เดทในฝันให้ฟังหน่อยสิคะ
มัวแต่เดินก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือเหมือนเด็กๆสิครับ
ถ้าฉันอุทานเหมือนคนแก่เนี่ย ก็ยกมือไหว้ฉันสิจ๊ะ
ถ้าเชนอยากออกไปกินข้าวนอกบ้าน เชนก็แต่งงานสักทีสิ เชนก็รู้ว่าตอนเย็นแม่ไม่ชอบอยู่บ้านคนเดียว
แต่เชนก็ต้องมีออกไปกินข้าวข้างนอกบ้างอะแม่
บริษัทหาคู่เนี่ยนะ เช่นหาเมียหรือว่าหาแม่พันธุ์อะ
ผมสนใจอยากจะขอเดทกับคุณเจ เจรวีครับ
เฮ้ยจะ10 โมงแล้วเร็วๆดอกไม้บนโต๊ะเนี่ยไม่ทันแล้วเนี่ย
เกือบแล้วไหม
ฝุ่นอ่ะตรงเนี้ยเร็วเร็ว
ต้องบอกก่อนว่า เจเป็นคนเข้มงวดในแบบของเจ มีความ perfectionist ในแบบที่ใครๆก็แอบกลัว
เร็วๆมาเร็วๆเร็วๆจะ10 โมงแล้ว
3 2 1
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณหมอเจ
สวัสดีจ้ะ นี่ ลืมฉีดสเปรย์ปรับอากาศอีกแล้วเหรอ ฮะ อีกแล้วเหรอ หมอทำ list ไว้ให้ทำไมไม่ใช้กันน่ะ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ พวกคุณชอบลืมหมอก็ทำ list ไว้ให้อะไรที่ทำแล้วก็ติ๊กถูกลงไปสิ มันไม่ยากเลยอ่ะ นี่อย่าบอกนะว่ามาสายกันจนรีบๆแล้วก็ลืมทำอ่ะ แล้วก็ควรจะทำตามที่หมอ list ไว้ให้ด้วยนะ เช่นฉีดสเปรย์ปรับอากาศเนี่ยควรจะทำเป็นอันดับหนึ่งเลย กลิ่นมันจะได้ไม่ฉุนมากเกินไป นี่หมออุตส่าห์เขียนไว้ให้หมดแล้วอ่ะจะต้องให้หมอจับมือพวกคุณทำด้วยเหรอฮะ
ขอโทษค่ะ
แล้วชาร้อนของหมอเตรียมยัง
เออ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะคุณหมอ
จ้ะ ก็บอกแล้วไงจำไม่ได้เหรอว่าตอนเช้าหมอไม่ดื่มมิ้นท์น่ะ
นี่ชานะคะ
ก็ชามิ้นท์ไง หมอบอกแล้วไงว่าตอนเช้าเป็นชาเออร์เกรย์ตอนบ่ายถึงจะเป็นชามิ้นท์ถึงมันจะชาเหมือนกันแต่มันก็ไม่เหมือนกัน
ขอโทษค่ะคุณหมอพอดีหนูไม่ได้ดื่มชาค่ะเลยไม่เข้าใจ
มันไม่ยากเลยนะ ถึงจะไม่ดื่มชาแต่ถ้าจบป.ตรีมาก็อ่านฉลากเอาก็ได้ ยืนงงอยู่ทำไม เอาไปเปลี่ยนสิ
ค่ะ
ฮัลโหลคุณหมอ เย็นนี้ทานข้าวกันไหมครับ
ขอตอบช่วงบ่ายๆนะคะ ยังไม่แน่ใจเลย
คิดถึงแล้วนะคะ
ก็แน่อยู่แล้ว ดีค่ะเจชอบให้คิดถึงขอทำงานก่อนนะคะ ดีมากไม่เซาซีพูดจารู้เรื่อง ผ่าน
เรียบร้อยไหมคะ เจ็บไหมคะ
ตึงๆนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวขอจัดยาให้นิดนึง จะมีครีมลดรอยแดงแล้วก็เจลประคบเย็นนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมสนใจอยากจะฉีดวิตามินนะครับ
อ๋อไม่ได้นัดไว้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้นัดครับ คุณหมอเจอยู่ใช่ไหมครับวันนี้
เดี๋ยวขอถามให้นิดนึงนะคะ ฮัลโหลค่ะคุณหมอพอดีมีคนไข้อยากฉีดวิตามินนะคะ คนไข้ใหม่ค่ะ ได้ค่ะได้
อยู่ใช่ไหมครับ
อยู่ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวรบกวนกรอกประวัติให้นิดนึงนะคะ
อ๋อ ครับ ได้เลยครับ แค่นี้เนาะเซ็นเลยนะครับ ครับ
คุณคะยาได้หรือยังคะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ
สวัสดีครับมาส่งดอกไม้ครับ มาส่งดอกไม้ให้หมอเจครับ
นี่ของคุณหมอเจครับ
อ๋อใช่ครับคุณหมอเจครับ
เดี๋ยวผมรับไว้ให้เอง
โอเคได้
ไม่ต้องห่วงครับ
งั้นเดี๋ยวช่วยเซ็นให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คุณคาเชนคะเชิญค่ะ
เชิญจ้า
คุณหมอคนไข้ใหม่ค่ะคุณคาเชน
เดี๋ยวนะบอกเขารอแป๊บนึงนะ
สวัสดีครับคุณหมอเจ
คุณ
อ๋อ ผมอยากจะฉีดวิตามินนะครับ
นี่คุณมาที่นี่ได้ยังไงคะ
โธ่คุณหมอ หาง่ายจะตาย คลินิกก็ออกจะดัง ใช่ไหม
เอ๊ะมาหาหมอนี่ ต้องเอาช่อดอกไม้มาด้วยเหรอคะ
จริงก็เปล่าหรอกครับแต่ มันโอกาสพิเศษอะ ใช่ไหม
ขอโทษนะคะคุณคเชน หมอคงรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าคุณจะมาหาหมอ เพราะมาทำหน้าก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าจะมาเพราะการอื่น หมอคงไม่สะดวกค่ะ
หมอก็คิดไปใหญ่ โอกาสพิเศษของผมอะผมหมายถึงนี่ไม่ใช่ของผมดอกไม้ผมแค่ถือมาให้ เมื่อกี้ผมเห็นลูกน้องคุณไม่ว่างกันสักคนเลยผมก็เลยถือดอกไม้มาให้ ก็แค่นั้นอะ ปกติผมไม่ซื้อดอกไม้ให้ผู้หญิงหรอกครับ เนาะ
ส่งดอกไม้มาทวงคำตอบค่ะ กินข้าวกันไหมคะ
ของใครนะ
ไม่ทราบว่าคุณจะรับวิตามินตัวไหนคะ บ้าบอผิวดีมากหน้าเป๊ะด้วย ผู้ชายจริงปะเนี่ย ปากก็แดงจัง หล่ออะ แต่ไม่น่ากวนตีนจัง
ไงครับหมอ
รวมๆแล้วผิวคุณก็ดีมากเลยนะคะ หมอว่าไม่จำเป็นต้องฉีดวิตามินเลย
แต่ผมอยากฉีดอะไรนิดนึงอะหมอผมเหนื่อยเหนื่อย นอนดึกทุกคืนเลยอะ
ก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นหมอจะ จัดการให้ตามสมควรแล้วกันนะคะ ถ้าอย่างไงเดี๋ยวเชิญไป ทำความสะอาดหน้าที่ห้องอีกห้องหนึ่งแล้วกันนะคะ
ฉีดวิตามินแล้วอะ เดทเมื่อไหร่ดีครับ
เชิญค่ะ เดี๋ยวหมอจะสะกิดอาหารผิวให้หน่อยนะคะ อาจว่าจะเจ็บหน่อย อยากได้ยาชาหรือว่าประคบเย็นดี
อยากเดทกับหมอครับ
ถ้าจะขนาดนี้ ฉีดเลยแล้วกันนะคะ หน้าของคุณเนี่ยคงไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่หรอก
ใจร้ายที่สุดเลยอะหมอ
โทษนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเชิญรอข้างนอกนะคะ
แต่ผมอยากเดทกับคุณจริงๆนะครับคุณหมอ รู้ไหมผมเพิ่งโทรหาคุณโรส ผมบอกคุณโรสว่าทั้ง6เดทของผมอะ ผมขอเป็นคุณคนเดียว แต่พอมาคิดไปคิดมาผมว่ามันก็ ไม่แฟร์สำหรับคุณเหมือนกันนะที่มาบังคับกันแบบเนี้ย
แล้วทำขนาดนี้ไม่ยิ่งกดดันกันเหรอคะ
ไม่นะผมกลับคิดอีกแบบนะ ผมคิดว่าถ้าเราตั้งใจอยากจะคุยกับใครจริงๆสักคนน่ะ เราควรแสดงมันออกมา อย่างที่ผมมาหาคุณในวันนี้ เพราะผมอยากให้คุณรู้ว่า ผมมาตั้งใจ ขอบคุณนะครับ มือเบาจังเลยอะ
เจไม่เคยเจอผู้ชายที่บุกขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ ที่จริงมันดูแย่ ไม่ผ่านมาตรฐานปกติของเจเลย แต่พอเป็นเขา มันกลับดูดี และน่าสนใจมาก
ส่วนตัวนี้เป็นครีมกันแดดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
แก แบดละมุนแบบโอปป้าขั้นสุด ฉันรักเขา ก็ไว้มาอีกนะคะ
ดูแฟ้มด้วย
ค่ะคุณหมอ
อย่าลืมนัดของเรานะครับ คุณเจคะ คุณเจคะ
ผมคิดว่าถ้าเราตั้งใจอยากจะคุยกับใครจริงๆสักคนน่ะ เราควรแสดงมันออกมา อย่างที่ผมมาหาคุณในวันนี้ เพราะผมอยากให้คุณรู้ว่า ผมมาตั้งใจ ขอบคุณนะครับ มือเบาจังเลย
คุณเจขา คุณเจขาที่บอกว่าน้องสาวจะแต่งงานนะ เพื่อนผมมีบริษัท รับจัดงานแต่งนะครับ คุณเจคะ ที่บอกว่า น้องสาวจะแต่งงานนะครับ เพื่อนผมเขาทำบริษัทรับจัดงานแต่ง สถานที่สวยมากนะฮะ จุคนที่ตั้ง400กว่าคน สนใจไหมครับแล้วเดี๋ยวผมติดต่อให้เลย
เหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวเอาไว้เจจะถามน้องเขาก่อนแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะ <laughs> จริงๆน้องสาวคุณเจนี่ก็ยัง ดูเด็กอยู่เลยนะฮะแต่งงานเร็วทั้งเลย
เหรอคะ เอ๊ะแล้วอย่างนี้คุณโอ๊ตคิดว่า ผู้หญิงเนี่ยแต่งตอนอายุเท่าไหร่ถึงจะไม่เร็วเกินไปคะ
ผมว่า สัก45ก็กำลังดีนะครับ
จะบ้าเหรอ 45 หมดลูกก็ฝ่อพอดี บ้าบอ
เอ๊ะแต่เจคิดว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดแต่งตอนก่อนอายุ40เนี่ย น่าจะดีกว่านะคะ แต่งกันแล้วก็อยู่กันไปสัก 2-3 ปีแล้วก็ค่อยมีลูกอะค่ะ
คุณเจอยากมีลูกเหรอครับ
มีก็ดีไม่ใช่เหรอคะ เพราะว่าสำหรับเจเนี่ย คำว่าครอบครัวถ้าเกิดว่ามีพ่อแม่ลูก ครบๆเลยก็น่าจะดีออกนะคะ
งั้น45ดีสุดเลยครับ
แหมผู้ชายเนี่ย ก็ชอบเอาอายุมาเป็นข้ออ้างนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้อยากมีครอบครัวจริงๆ
ผมว่าก็อาจจะไม่ใช่ผู้ชายทุกคนมั้งครับ เดี๋ยวสั่งอาหารอย่างอื่นเพิ่มเนาะ <laughs> โทษนะครับขอเมนูหน่อยครับ
ทำไมต้องรู้สึกอะไรกับคนนี้ด้วยอ่ะ
มุกโอเคนะคะ กับการเป็นคู่นอนคนพิเศษแต่ไม่โอเค กับการเป็นเมียน้อย
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำ ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา